คำถามนี้มีคำตอบ เราสามารถโอนเงินเราชนะเข้าบัญชีได้ไหม หลังจากที่ใครหลายคนสงสัยกันตลอดว่าสามารถทำได้ไหม หลายคนเข้าไปเช็คผลการรับเงินผ่านแอปเป๋าตัง จนทำให้แอปล่ม ทำให้ใช้เงินในโครงการไม่ได้ จนเกิดคำถามขึ้นมาว่า สามารถถอนเป็นเงินสดมาใช้งานได้ไหม เพราะถ้าเป็นเงินสดจะสะดวกกว่ามาก โดยเรื่องนี้ ธนาคารกรุงไทย ได้ตอบคำถามแล้วว่า ไม่สามารถโอนเงินจากเราชนะ ออกมาเป็นเงินสดได้ ใช้ได้แต่การซื้อสินค้า และบริการ ณ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ เราเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่ง และร้านธงฟ้า หรือใช้จ่ายบริการอื่นๆตามที่กำหนดเท่านั้น เช่น การซื้อตั๋วคมนาคมต่างๆที่ไม่ใช่เครื่องบินแต่ถึงยังไงหลายคน พยายามหาวิธีถอนออกมาเป็นเงินสด ด้วยการให้ร้านค้ารับแลกเงิน ถือเป็นการทุจริต ซึ่งกระทรวงการคลังก็ออกมาเตือนแล้วว่า กระทรวงการคลัง จะมีการตรวจสอบ และดำเนินคดีทางกฎหมายในประเด็นนี้ ถ้าหากพบว่าทำผิด จะระงับการใช้แอปของร้านค้า และงดการจ่ายเงินให้กับร้านค้าทันที อีกทั้งจะมีการดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป แต่เอาง่ายๆนะอย่าคิดโกงแล้วกันจบข่าว
ใช่เหรอ
แล้ว
ไม่เข้าหู
แล้วคุณ
ก็เลยหาดูใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์